สวัสดีค่ะ อันนี้เตยจะแพ็คของส่ง วันนี้มี แคปสองแล้วก็มากี้หนึ่ง
เออได้ยัง
ค่ะพี่
ตอนนี้เหลือกี่คน พี่ว่าเลยพี่ว่า ของสัมภาษณ์ อะไรอาทิตย์นี้ต้องเยอะอาทิตย์ผ่านมาไม่เยอะ แล้วก็วันนี้พี่ต้องอัปเดตว่าตอนนี้แต่ละคน ที่เข้าห้องพาเท่าไหร่ที่ไม่เข้าเท่าไหร่อัปเดตข้อมูลทั้งหมดทุกวัน แต่ละคนคุยด้วยรวมกันเลยนะ อยากรู้ด้วยว่า ก็แยกคนไง แต่หมายถึงว่ารวม3 วันไม่ว่าวันจันทร์และ อยากรู้ว่าติดไปที่เฟซไหมเพราะว่าจังหวะนี้ต้องเอาขึ้นมาให้ได้ถ้าไม่จะได้โทรไปดู มันต้องคุยเรื่อยๆ อันนี้ไม่ได้
โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเขียนชื่อ